โอ้ยโชคค่ะเกิดตัวเกิดตัวนี้เบอร์ซี่หนึ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับครับครับ
เบอร์สี่สิบเอ็ดเจ้
พระอาจารย์
ผมฝัน
ว่าเป็นมิตร
หลังเลขออกแล้วก็ฝัน ฝันแปลกอยู่หรอวะ บ่เคยฝันจักเที่ย
ครับ
ฝันว่าอัน ไปอัน เฮียน เฮียนโยมพ่อนั่นล่ะ
เบิ่งลูกเบิ่งเบิ่ง
อยู่หมู่เก้านี่ เฮียนโยมพ่อ ไปมันไป เห็นปืนนั่นลูกซองเพิ่นสั้นอยู่ ย่างเข้าไปในเฮียนมันไปจับปืนลูกซองอันหานัดรุ่นเก่าแม่อันบักไอ้พวก กระซากเห็นไหมอันใหญ่ๆหนักๆเห็นไหมเคยเห็นอยู่ตัว
ครับผม ครับเคยเห็นอยู่ครับ
อืมนั่นแหละ คนบ่มักปืนนี่เกี่ยวแต่ว่าฝันเกี่ยวปืนอยู่เนี่ย ผันไปจับ ไปจับของเพิ่นมันผันลั่นเติมเลยเนอะเฮ้ย ปืนหยังคือลั่นวะก็ได้จับไปพิงไว้หม้องไม้ ไปพิงไว้หม้องไม้อันก็ยังลั่นอีกอยู่ ได้ถือขึ้นไปเทิงเฮียน ถือขึ้นไปเทิงเฮียนถือขึ้นไปก็ เอาไปวางไว้หิ้งพระ มันใต้หิ้งพระยังลั่นอีกอยู่เทียหนึ่ง
เอาเป็นสามบ่ค่ะ
ครับ เป็นสาม
ปืนลั่นอยู่สามเทีย
เป็นปืนลั่น
โอ้รันอยู่สามเทือ
ปืน ลูกซองบักหานัดแต่ก็สมัยก่อน
อืม
เป็นตัวนี้เป็นว่าเป็นฝันแปลกๆ
ครับผม
เพราะว่าเคยเห็นตาเป็นเด็กน้อยเพิ่นปืนบอก
ถ้าเป็นเด็กน้อยเพิ่นมีปืนบอกนี่อยู่แม่น
เออ
ครับ
แต่สมัยเป็นเด็กน้อยเพิ่น ก็สิ สี่สิบกว่าปีแล้วตัวเป็นเด็กน้อย <laughs> ถามอยู่เมื่อเช้านี่ถามว่าอันปืนบอกนั่นยังอยู่บ่เอาเขาเรียกขึ้นเบิดแล้วว่าซั่น อยู่อำเภอ ไปถามมันเลขท้าย
แบบนี้ก็เจ้าเก็บ
ปืน
ตามจริงมีทะเบียนแน่เนาะแม่นบ่พระอาจารย์
อ่าแม่น เพราะว่าสมัยตะกี้ก็
แต่ว่าปืนนี่ตามจริงก็ต้องเป็นน้ำแปดอยู่แล้วล่ะปืน
อืมปืนก็สิน้ำแปดตัวปืนลูกซอง
ก็สามสามนัดเด้
วันนี้ยิ่ง
เนาะยิง
คนจับ
ออกได้อบัด
ยิงสามนัดยิงออกสามนัด
ปกติปืนมีหานัดบ่ค่ะ
ปืนลูกซองหานัดเนาะปืนแม่นบ่
ยิงออกสามนัด
อืม
ต้องถามผู้หูจักเรื่องปืนนะ
แม่นครับแม่น
<laughs> คนบ่มักปืนเนาะบ่ฮู้จักเรื่องปืนนี่แล้วเลย แต่ว่าจังเลยไม่ฝันเกี่ยว
ปืนปืนกับแปดครับท่านผู้ชม
บ้านเลขที่เพิ่นก็แปดเก้าบ้านเลขที่
บ้านเลขที่บ้านแปด
บ้าน
อ๋อแปด
เก้า
บ้านเลขที่
เก้า
แปดเก้าหมู่เก้า
แปดสิบเก้านะคะ
แปดสิบเก้าทับเก้า
อืม แปดสิบเก้า ทับเก้า
บ้านเลขที่แปดสิบเก้าทับเก้า
แปดแปดเก้า นี่สี่บอกครับท่านผู้ชม หรือว่าปืนกะเป็นแปดอยู่แล้วยิ่งออกสามนัดก็จะเป็นแปดสามอย่างสี่บอก
เพราะว่า ปืนนี่ ที่แรกกัน มันอยู่ข้างลุม ก็เลยถือขึ้นไปทั้งเฮียน
ครับ
ถือขึ้นไปยังลั่นอีกอยู่
อืม
ปืนลั่นอยู่สามเทีย
ครับผม
ก็ได้ว่างไว้เลยก็ได้หูเมีย แต่ว่าที่จริงน่ะฝันที่แรกๆน่ะฝันว่าซุ่มตายไปแล้วคือจะเป็นงานนี่อย่างนี้ล่ะเห็นแม่ใหญ่
ครับ
แม่ใหญ่ แม่ใหญ่อยู่บ้านนี่ล่ะ เป็นผู้เฒ่าสิตายไปแล้ว
ครับผม
คือจังเฮียนเพิ่นเป็นงาน
อืมงวดก่อนนี่โอ้ผมก็บ่ได้มานะงวดก่อนนี่เนาะเป็นจังไดพระอาจารย์จะว่าฝันว่าฝันเขานั่นเขา
ฝันเห็น
ได้ตัวใดครับที่ว่า
เห็นว่าฝันเห็นหลวงพ่อกล้วยหลวงพ่อกล้วย อาจารย์อยู่ขอนแก่นนี่
อืม
เคยไปอยู่ฝึกกรรมฐานนำเพิ่น
ครับผม
หลวงพ่อกล้วยเก่าเนาะ เพิ่นเพิ่นมาบ้านสร้างว่านี่มาบ้านพระอาจารย์
อืม หลวงพ่อกล้วยกล้วยก็เก่าเนาะ
อืม อ่า
ครับ
บ้านอาจารย์
อืมถึงว่าได้ได้เป็นเก้าเจ็ด
เนี่ยเพิ่นมากับพระ หลายองค์ หกเจ็ดองค์นี่แหละ
ครับ
พระมานำเพิ่น
ครับนี่แหละครับท่านผู้ชมก็เป็นความฝันของพระอาจารย์สร้างอำเภอสามชัยครับผมเพราะว่างวดก่อนนี้พระอาจารย์เพิ่นฝันเห็นหลวงพ่อกล้วยครับผมหลวงพ่อกล้วยแล้วเพิ่นก็ว่ากล้วยคำว่ากล้วยก็เป็นเก้าครับ
อืม
ซึ่งเจ็ดนี่ได้มาแต่ใส่คือพระอาจารย์เจ็ดเจ็ดได้มาแต่ใส่
นะ เจ็ดกับน้ำข่อยเนาะ
โอ้น้ำของพระอาจารย์ครับผมก็เป็นว่าเพิ่นกะตีมาให้ก็เป็นเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าครับซึ่งงวดนี้พระอาจารย์ก็ฝันอีกแล้วครับท่านผู้ชมฝันอีกแล้วครับฝันว่าได้ยิงปืนครับผมเป็นปืนลูกซอง
อืม มันบ่ได้ยิง
บ่ได้ยิง
ถือไปไว้ซื่อ
จับซื่อ
อ๋อมันมันมันแตกออกเองบอกครับ
มันยิงขึ้นเอง
อ๋อ
เออ
มัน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 ออกเองว่าจะว่าง่ายๆซะ
เออเจ็บเจ็บปืนไปไว้นะเจ็บเจ็บปืนไปไปสั้นไว้มันยิงขึ้นเองนะ
ครับ อ๋อ
เอ้า
ๆมันลั่นเอง
อ๋อ
มึงนี่มันลั่นมันคือลั่นว่าก็เลยเอายับไปบางไม้ก็ยังลั่นอีกอยู่
มันลั่นเอง ก็ลั่นอีกคือเก่า
เออยับไปบางไม้อีกก็ยังลั่นอีกอยู่สามเที่ย
จับสามเทื่อ
เออ
ลั่นสามเทื่อนะครับ
ลั่นอยู่สามเที่ย
อ๋อครับผม
เก็บปืนไปไว้แต่ว่ามันลั่นลั่นเทื่อหนึ่งลั่นเทื่อสองลั่นเทื่อสามแม่นบ่
ปืน
อ่าแมน
มันยิงขึ้นเลยเด้
สามเทื่อ
ครับ
ครับ
แต่ว่าคนบ่ตื่นคนอยู่นำมันนั่นบ่ตื่น
อืม
เออคน
บ่ถือไปได้เนาะค่ะพระอาจารย์
ซึ่ง
บ่คนหลาย
ซึ่งบ้านเลขที่ก็เป็นเก้าสิบแปดเนาะครับอาจารย์เนาะ
แปดเก้า
แปดเก้าทับเก้า
อืม
ครับผมท่านผู้ชมแปดสิบเก้าทับเก้า
แปดเก้าทับเก้า
เป็นบ้านเลขที่บ้านของพระ
แม่เป็นบ้านเลขที่แต่ว่าปืนนี่ก็น้ำแปด
บ้านเลขที่พ่อใหญ่
มันที่มันลันที่พระอาจารย์ว่ามันลันนั่นก็ลันอยู่สาม สามครั้งครับท่านผู้ชม
สามเที่ยขึ้น
ครับการท่านผู้ชมล่องแปลเบิ่งเอาคันเนาะเพราะว่า
ถือขึ้นไปที่เฮียน
บางท่านเพิ่นบางคนมีเคยมีพอบุญธรรมบางบางคนเพิ่นจะ
ครับ
แปดเนาะ
แปลปืนเป็นเจ็ดก็มีบางคน
ฟัดแปลกๆ
ผมก็บ่รู้กัน
อาจารย์ก็เป็นเจ็ดเด้ ปืนก็เป็นแปดเด้
เนาะ
ปืนก็เป็นแปด
ลั่นสามเทียกับแปดเจ็ดสามตัว
เพราะเพราะเพราะว่าเกิดมาบ่เคยฝันเกี่ยวกับปืนจักเที่ยเพราะว่า
เพราะว่าบ่มักปืนอยู่แล้วนะครับอาจารย์
เป็นคนบ่มักปืนนะ
โอ
ครับ
้
สามว่าเจ็ดสามแปด
พระอาจารย์บ่ค่อยมักปืนเนาะ
บ่
แล้วแต่ไผที่
เขาเจ้าคุมให้ถือสมัยตะกี้ก็บ่ถือจักเที่ย
อืม
เนาะสามตัวนี่แหละเนาะ
ครับ
เจ็ดแปดสาม
บ่มักบ่ถือจักเที่ยปืน
แม่นบ่พ่อเฮง
โชคลาภนะคะท่านผู้ชม
พ่อเฮงแปลเป็นเจ็ดแปดสามแม่นบ่
ครับ
ยังคือว่าเจ็ดแปดสามพระอาจารย์เป็นน้ำเจ็ดเห็นบ่
เอาอาจารย์เป็นเจ็ดเนาะน้ำเจ็ดนี่ของเพิ่น
อืม
อ๋อบัดนี้ปืนกับแปด
ปืนกับแปดลั่น
อืม
ลัน
สามเทือเนาะ
อืม
ลันสุดท้ายหมู่
ครับ
จับ
เป็นสามเทือเป็นเจ็ดแปดสาม
จับ จับก็เจ็ดอยู่แล้วเด้
ในความ
เก้าเก้าแปดบ่
ว่าก็คือกันเด้อเจ็ดสามแปดเด้อทางนี้
อืมครับผม
จับไปเจ็ดอยู่แล้ว
จับก็เจ็ดอยู่แล้วปืนก็แปดบ่
แล้วจะว่าแรกก็ต้องจับก่อนตัวเนาะ
เออแมนครับแมนแมนแมนจับกับเจ็ดแมนครับผม จับกับเจ็ด เจ็ดแปดสามก็ถูกต้องครับผมท่านผู้ชม
อืม
แมนแมนอย่างที่พระอาจารย์บอกอย่างที่พ่อเฮงบอกเลยครับท่านผู้ชมพระอาจารย์เองก็น้ำเจ็ด
อ่า
ก็เป็นความฝันของพระอาจารย์นะคะท่านผู้ชม
ครับผม ปืนก็เป็นแปดลั่นสามครั้งก็เป็นเจ็ดแปดสามบ้านเลขที่เป็น
ก็สำหรับใครที่ เข้ามาก็ลองพิจารณาดูนะคะงวด
เก้าแปดทับเก้าครับผม
อืม
ที่แล้วก็
กาขอท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับเพราะว่างวดก่อนนี่คือกันครับพระอาจารย์เพิ่นก็ฝันดีจังซี่ล่ะครับเพิ่นที่เพิ่นแปลให้เป็น
งวดที่แล้วก็ฝันดีนะคะเลข
เก้าเจ็ดตรงๆเลยครับ
เป็น
เข้านะคะแล้วก็
ท่านผู้ชม
ความฝันต่องวดต่อมือนะ
เลขความฝันก็เข้า ฝันต่อมืออันอันนี้อันนี้ต่อมืออยู่ปะคะ
ต่อมือ แม่นมือมือเลขออกนั่นแหละ
นี่ก็ต่อมือปะคะ อันห้าห้าก้อนกับต่อมือืปะคะ
อ ม
แม่น
เอา
หาก่อนกับมือเลขออก
สุดยอดเลยค่ะท่านผู้ชมเนาะ
เลขออกแล้วก็ฝันนะ
เป็นแนวทางโชคลาภ
ฝัน
แม่นอยู่ครับให้เป็นเพื่อเป็นแนวทางครับท่านผู้ชม
ย่ำขึ้น
พระเทืองเองได้เฮ็ดคลิปลงไปเพื่อเป็นแนวทางขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณนะครับผมแต่ว่า แนวทางของพระอาจารย์ก็รู้สึกว่าเขามาหลายงวดแล้วครับซึ่งงวดก่อนนี่ก็ตรงๆเลยครับเพราะว่าจะเป็นสูตรหวยคำนวณกับสอง สองเก้าเจ็ดนะครับท่านผู้ชมตรงๆแล้วความฝันก็เป็นเก้าเจ็ด งวดนี้ก็ให้พิจารณาดูเอาเองนะครับท่านผู้ชม ท่านไหนที่ชื่นชอบก็อย่าลืมนะครับเอาสูตรปากกามาจดไว้ อย่างพ่อเฮงเคยบอกหรอกครับพ่อเฮงเคยบอกบอกว่าขันเอาสมองจำมันอาจจะลืม เพราะว่าเฮาก็ซ้ำหวยจะออกเนาะมันก็อาจจะหลายคลิปครับผมไปหลายเบิ้งหลายช่องช่องนั้นช่องนี้แน่ครับผมมันก็อาจจะหลงลืมได้แต่ว่าก็ให้ท่านผู้ชมเอาปากกาสมุดปากกามาจดไว้ ว่ามาจากช่องนี่แหละครับสตาร์ดาชาแนลหรือว่าไอสตาร์ชาแนลครับผม ครับก็มีสำนีเนาะพระอาจารย์เนาะความฝันเนาะ
เออความฝันมีเท่านี้นะ
ครับ
คันคัน
ความฝัน
ผม
คันแม่น แม่นอาจารย์คิดว่าสิคิดว่าตัวใดครับ
นะ
คิดว่าสิเป็นนะคันแม่นอาจารย์คิดที่นี่ในในในความคิดของอาจารย์นะครับ
เออ
ปืนวะ
ครับ
ปืนลูกซองหานัด
อืม
ไอ้ตีไม่ได้ไปตีซับตัวบ่ได้ตีแปดหาโดดๆ
โอ้พระอาจารย์ที่ตีแปดห้า
อาจารย์
โอ้ครับท่านผู้ชมฟังเอาเด้อครับ
ตามพระอาจารย์ยังพระอาจารย์ว่าตี แปดห้าบ่ค่ะ
มันเป็นลูกซองหานัดเนี่ย
อ๋อ
ลูกซองกันบักซากสมัยเก่าไหม
ครับผม
แปด
ครับฟังเอาเด้อครับท่านผู้ชมครับส่วนตัวพระอาจารย์เองพระอาจารย์บอกว่าตี
ก็เรียกว่าตีเป็นแปดหา
สองห้านัดก็เป็นแปดห้านะคะ
เป็นแปดห้าครับ พระอาจารย์บ่ได้ตีเยอะ
ความฝันนะคะท่านผู้ชม
เอากวนล่ะครับท่านผู้ชมทั้งนี้ก็กวนเนาะนี่ครับเบิ่งเอารวดนี่
เอาเจ้า
โอ้ยคุณอา
ว่า
เนาะเพิ่นคิด
สมาชิก
เอาเอาครับท่านผู้ชม ครับผมท่านผู้ชม ก็ยังที่ พระอาจารย์เพิ่นได้เว้าความฝันให้ฟังแหละครับท่านผู้ชม ส่วนตัวพระอาจารย์เองเพิ่นจะตีปืนเป็นแปดครับ แล้วกับปืนลูกซองก็ห้าพระอาจารย์จะตีจะแปลให้แค่แปดห้าห้าแปดครับท่านผู้ชม แต่ว่าส่วนกลุ่มพอเทืองหรือว่าพอเฮงเจตังนี่ก็จะตีเป็น พระอาจารย์ได้จับก็เป็นเจ็ด ปืนเป็นแปด ลั่นสามครั้งก็เป็นสามครับผมก็เป็นเจ็ดแปดสามหรือว่าแปดห้าแต่ว่าบ้านเลขที่ของที่พระอาจารย์เอาปืนเอาไปเก็บไว้นั้นจะเป็น แปดเก้าทับเก้าครับผม ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องไอสตาร์ชาแนลอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า ช่วงนี้น้องไอซ์ก็ติดเรียนครับก็พ่อเทืองรับเป็นหน้าที่แทนครับผมเป็น เอฟ ซี แทน ฉะนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องไอสตาร์ชาแนล ด้วยครับผมก็เป็นกำลังใจให้เด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่อยากทำคลิปหาเงินช่วยครอบครัวเนาะ ครับผมหรือว่าในการเรียนของตัวเองแหละครับผม สุดท้ายนี้ขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงประสบแต่ความโชคดีเด้อครับเฮงๆรวยๆกันสุขสุขคนครับผม ว่างวดที่ผ่านมานี่พระอาจารย์เพิ่นก็เข้าตรงๆเลยพอเที่ยงถึงมามาติดตามให้อีกครั้งหนึ่งไปละครับ สวัสดีครับ